เอาอันบนมั่งก็ได้
โดนไหม
โดนฮะทุกนัด กระจุยกระจาย
หมด
หมด พอดีเป๊ะ เมื่อตาตะเกียเห็นในนี่เห็นอะไรนะยิงปุ๊บยิงปัง แต่กำลังจะยิงแก๊กโอ้โหชัดเจน ตาสูงหมก
ดูเป้ากัน ยิงก้อนไหนอ่ะ
สองก้อนเลยฮะ เหมือนยิงก้อนล่างเม็ดหนึ่งส่วนก้อนบนยิงไป
ก้อนล่าง
3 เม็ด
ก้อนล่างเม็ดเดียว
ฮะ ก้อนล่างเม็ดเดียว เนี่ยดูดิฮะ แล้วก็ยิงไม้ไปนัดหนึ่ง
โดนไหม
แล้วก็ยิงอันนี้ไป3 นัด
เหลืออีก2ปอกหาไม่เจอครับ
ช่างมันไปฮะ ถ้ามันไม่อยากให้เราหาเจอเราก็ไม่จำเป็นต้องหามันเจอฮะ สนุก
โอ้ย
โอ้ตาดึงต้นไม้เขาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาปืนมาตาแบกเอง
ฮึบ ไหวไหมตาถือโกโปรด้วย
ไป
ไหวไหม
ไปเดินไป เดินช้าๆนะไม่ต้องรีบพับขาก่อนพับขา
ตาเอากระสุนมาไหมฮะ
เอามา แต่ปอกมันเก็บไม่หมดหายไป2ปอก
ช่างมันไปฮะ